ตัวที่สองกันนะบอมมาแล้วแล้ว น้ำบอมมาน้ำบอมเอาแล้วน้ำบอมยกแล้ว อุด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  AB-FIShing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดียามเจ้าครับ เจ้านี่ก็ อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ บ่บ่ฮ้อนบ่หนาวเย็นสบาย ก็อยู่ที่บ่อ เออ บ่อโทกเสือบ่อสี่นะครับเป็นบ่อของหมู่บ้าน โอ้ไม่ใช่บ่อครับมันแบบ แบบเป็นอ่างเลยก็ได้ครับกว้างมาก กว้างเป็นหลายสิบไร่เลยนะครับ ก็วันนี้เป็นเปิดวันแรกเนาะเปิด ตกแบบมาวัน เอ่อค่าบริการก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคัน แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ลงเบ็ดนะครับเจ้าอยู่ยังว่าเจ็ดโมงแต่เดี๋ยวไปพอบรรยากาศกัน นะครับ ดูกว้างมาก บ่อหมู่บ้านเป็นบ่อของหมู่บ้าน นี่ก็เปิดเป็นครั้งแรกเตือนแรกเลย นี่ครับ กว้างเลย นี่ผมก็ตกเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับสปิวเปอร์คันร้อยห้าสิบบาทแต่อาจจะลงคันเดียวนะครับเอาวางไว้เฉยๆสองคันนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงกี่คันเนาะ นะครับสปิวเปอร์ เหยื่อ <laughs> ปลารวมแล้วหัวปลาอย่างผมใจตัวนี้ไว้ก่อน วันนี้ก็มาครับ นาบอม
นี่ครับ
กับผบนะผบรับอยู่
ผมพอรับอยู่
เออตื่นแล้วปุ่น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 ผบมาปุ่นละปุ่น อืม เนี่ย กับนาบอมมันนาบอมก็ตกเป็นสปิวเปอร์เหมือนกัน
ครับสปิเปอร์
เหยื่อเออเหยื่อคนละตัวกันเนอะ แต่คล้ายเดียวกันนะครับ
อะไรกี่คัน
เหยื่อ เปิดเป็นวันแรกนะครับ ก็ยังบอกฮู้ว่า ไม่ปลาจะกินก็จะมีปลาเยอะก็จะเป็นแบบใดนะครับแต่เพิ่นบอกปล่อยมาสี่ปีละ ฮะฮะเพิ่นบอกจมเลยเหรอ
ครับผม
อ่ะจมเลยวะลุยเลยวันนี้ตกแบบสปิเปอร์สายซิปปอนนะครับผม ทุ่นนะทุ่นก็ประมาณนี้นะ ตัวเบ็ดสองตัวนะครับ เบอร์เจ็ดตุดห่วง นะครับ มัดเหลื่อมกันสาย พี อี นะครับ พี อี สามสิบปอนด์ไปใส่เหยื่อ เหยื่อกันเหมือนเดิมครับผมเม็ด เม็ดใส่คอคอใต้คอยาวนะครับ แล้วก็ผง อันนี้เป็นตัว รอนมาเลย นี่เหมือนเดิม ไปลุย ไป
กาแฟก็ฉลามไอไม่นี่เด้อ
เอาแล้วน้ำบอมยอกแล้วเว้ย บอกแล้วบอมยอกแล้วน้ำบอมยอกแล้วแรก ไปเขาเหรอ ใหญ่เหรอ ฮะ เฮ้ยใหญ่เหรอดู มีปัญหาเลย ไหนไหน
เหมือนปลาปุ้มปุ้ยเลย
เออตัวแรกนะบอมสอยไปแล้วปลาปุ้มปุ้ยหรือว่าปลาไหนนะครับตัวไม่ถึงโลเนาะ
มาถึงครับ
เกือบเกือบเนาะ
ครับใน ตามมาติดติดนี่
อุ้ยบอม
โอ้โหปลาทรู
ยังนะ
โอ้
เป็นไปได้ได้ไหม
โอ้สเด็จ
ฮะ
อุ้ยแก
โอ้เป็นไปได้ได้อ่ะ ฮะ
เนี่ย
อืม สองตัวเลยอ่ะ นี่กับสองอ่ะเป็นไปได้ได้วะตลกเก่า
เก่งจังเลย
เฮ้ยบอมโดนแล้วบอมโดนแล้วอุ้ย โดดโดดโดดมีโดด มีโดดตะลึงตะลึงตะลึง ได้
เอายัง
ตัวที่สองคนนะบอมมาแล้วแล้ว เฮ้ยเมาเล่น
เออ
เล่นอยู่นะ เฮ้ยหวานกัน
อืม อืม อ๋อ เนี่ย อู้หิวน่ะ
เฮ้ย
อย่าที่เลย
เฮ้ยมาตักเนอนี่ ใช่กับประมาณ ครึ่งโลครับ
ปุ้มปุ้ย
ยา เฮ้ยน้ำบอมมาน้ำบอมเอาแล้วน้ำบอมยกแล้ว เอ้ยซุป มันยังมีกระเป๋าอะได้
ปลาโอด
อืม อืม
โอดโหลดเสียงปู
เออ
โอ้ยมานี้แล้ว
เออเฮ้ยหัวเว้ย เออบอกลูกเว้ย
เออถามแล้วอ่ะ โอ้โห
อืม
สีสวยงาม
อ่า
สีสวยมาก
อุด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 
ว่ะ
โอ้โอ้
เออเออ
มาอย่าแล้วตัว
เออ เออเฮ้ยบอมา
มันไปปุ่นเนี่ย
เอาเอาตักอะไรซุ นี่อ่ะวิ่งไออ่ะ
เออ อืม
มาเลย
อืม
ขอโทษครับ
โอ้หอมบอมน้อยเลยสิเหรอ เออ ก็ได้นะครับผม
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
มีเครื่องดื่มมีอาหารตามสั่งกันนะเจ้า
อ๋อมีแจกครับ เออไม่ใช่มีอย่างเฮ้ยขาย
เอ้ย
จ้าจ้าเครื่องดื่มอาหารตามสั่ง
อ๋อ อ๋อครับเบิกกันนะ
มีเบอร์โทรก็เดี๋ยวถ้าหากว่าใครกินนะเนี่ยจะเบอร์เบอร์เบอร์โทรนี่นี่
ไหน กี่
ดูน้อง
ครับ ร้อยห้าสิบไปเดี๋ยวกินเดี๋ยวป่ากินละ ตอนนี้ก็เงียบเลยนะครับแต่เจ้าก็กินอยู่นะ เงียบปิ้งเหมือนบ่มีป่าอะไรตอนเนี้ย หายไปได้บ่หัวบ่ตอดบ่แตดบ่อย่างสักอย่าง รุ่นต่อครับรอไป พักเที่ยงก่อนครับได้เวลากินข้าว ไป มาตอนเมนูมาตอนครับผม ส้มตำหรือตำสุ่ม อืมสองอย่าง อ่ะ ตด ลำอ่ะได้ลำอันได้เพชรเนี่ย
จำนุน
เจ้า
จำนุนเน็ตแล้วเปิ้นเฮ้ย
เน็ตเดี๋ยวตำส้มไปอ่ะ
เน็ตเลยของกินที่เราซื้อมาจ้ะ
เฮ้ย อะไรเป็นขยึกขยือวะ เฮ้ย ปลาซ่อนไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไหน
โอ้ช่อน
อุ้ย ปลาลิม
ปลาลิมหรือว่าอีหวกวะ มึงดูดิไอ้บอม
ทำไมมันมีแต่หัววะ
ฮะ ว้ายหือ เด็กใส่น้ำส้มต้มเอาน้ำหวานมันได้อยู่ก่ะ <laughs> วาย เอาบอมเอาเยอะนะ
อายุ
มันโกมันบอกกินได้ <laughs> เฮ้นี่ปูดก็ได้เนี่ยนะรูดเบ้ย แล้วมันกินเป็นแฮเมื่อใดน่ะ เออ เจอกันที่สิบสองนาฬิกา เฮ้ย เฮ้ย
ปลาอะไรครับ
สงสัยปลาหลิมว่ะ
ปลาลิมทำแล้ว
ทำไมกูได้แต่ปลาหลิมว่ะมึงดูดิไอ้บอมมันมายังไงวะเนี่ยอะมีแต่ปลาหลิม <laughs> ฮะ
คู่มัน
ฮะฮักใบทำไมจดแต่ปลาหลิมมาดูสิ อืมมาอะไรได้เหรอมาต้องแล้วบ่ เออ
โอ้ยขี้ปุ๋ม
ครับตอนนี้ก็ บ่ายสามบ่ายสี่ละ เดี๋ยว มีธุระอยู่นะครับแรงนี่ ไปมาดูผลงาน งานจอมสปิเปอร์กัน นี่ ผลงานวันนี้ครับผมนี่ของน้าบอม ปลาในกี่ตัวน่ะ ห้าตัว <laughs> วันไหนก็น้าบอมปลาในห้าตัวนี่ของผม กี่ตัวบอม
หกตัว
ห้าเหมือนกันหกตัวเยี่ย นักละตัวอยู่ไหม อีหกมีบาลิมบาใน อืม สาเด็ดดอก อียะ ถึงหกตัวนี่ชนะนาบอมอยู่เว้ย อืม ก็วันนี้กำลังเปิดวันแรกนะครับผม บ่อสี่โทกเสือก็เสาร์ที่หน้าก็ยังเปิดอยู่เนาะ ก็ น่าเหมือนเหมือนจะบัตรร้อยนะครับบัตรร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบลงได้สองกันนะครับประมาณนี้ ก็ป่ายังมีอยู่อาจจะ อ่าอาจจะใหม่อยู่นะครับอาจจะมาเกยเตือแต่มันบ่อมันกว้างขนาด ก็เสาร์ที่หน้าไปมีเวลาก็ จัดได้ครับผม บ่อสี่โทกเสือ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปทริปนี้ก็ ผมน้าบอมและน้องฝ้ายก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ